ชุมทางดาวทอง
เอาละครับผมมาถึงการประกาศผลแล้วโหแต่ละกลุ่มที่ผ่านมานี่มันตื่นเต้นดูเดือดปวดหัวกรรมการมากเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนจะประกาศผลเรามีกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองมามอบให้ครับแบบ
ขออนุญาตมอบแบบไกลๆ
มี social distancing นะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณพี่โอและของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเดี๋ยวเราส่งผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองไปให้คุณพ่อนะครับ
แล้วค่อยออนลอยมา
ครับผม
โอลอย
ได้เลยครับผมเราต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดการประกวดแบบออนไลน์แบบนี้นะครับขอขอบคุณบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดครับ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
ขอขอบคุณยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดงครับ
ขอบคุณ L'Oreal Revitalift Nature Gift Black Coffee ค่ะ
และขอขอบคุณบริษัท SSK Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดนะครับผม
และขอบคุณสำหรับบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์ด้วยนะคะ RO ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับผมและสำหรับกลุ่มนี้ใครจะเข้ารอบไปดูกันครับ ใครกันบ้างที่จะเข้ารอบในกลุ่มนี้แตนคนแรกน้องนิวเด็กหญิงกนกกรจากโรงเรียนระยองวิทยาคมทำคะแนนเข้ารอบไปด้วยเพลงงัดทั้งงัดคนที่สองได้แก่น้องเดริกบุชบจากโรงเรียนเมืองพัทยา7ที่สัมภาษณ์ดูติ่มๆแต่พอแสดงจริงน้องจัดเต็มกับเพลงปูไข่ไก่หลงและคนสุดท้ายได้แก่น้องกี้ที่จัดจ้านในย่านรัชดาเข้ารอบไปกับเพลงคิดถึงบ้านเกิดอาทิตย์หน้ากลุ่มสุดท้ายแล้วกับการแข่งขันรอบแรกมันกันต่อกับสายโจ๊ะไม่จำเป็นอย่าเพิ่งออกไปไหนเก็บตัวอยู่บ้านอย่าเพิ่งกาดตกใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆแล้วซุ่มซ้อมกันให้ดีกับซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัดบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
เย้เอาล่ะวันนี้นะคะเราได้พบกับคุณหนำเตยชอบแบบนี้
คือแต่งเพลงแบบมีเอกลักษณ์มากเลยฟังกี่ทีก็รู้เลยว่าเป็นของหนามเตยแน่นอน
เก่งเก่งนะ
และสำหรับตอนนี้ครับผม
ครับผม
มันคือแจ็คพอตดาวทองที่มีทองคำมูลค่าสูงสุดถึง1ล้านบาท
1 ล้านบาท
ที่จะให้กับแชมป์เท่านั้นที่จะได้มาเปิดแผ่นป้ายแผ่นป้ายมีอะไรบ้างน้องปุ๋ย
บริษัท TQM Insurance Broker ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง
ครับผม
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee ค่ะ L'Oreal Revitalift
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง และผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
เอาละครับลุ้นกันว่าใครจะได้มาเปิดแผ่นป้ายนะแชมป์สำหรับวันนี้
สัปดาห์หน้าเป็นใครพี่เอก
สัปดาห์หน้าเป็นลูกทุ่งสาวที่มีเสน่ห์มากแล้วก็เพิ่งมีข่าวดีไป
อ๋อ
คุณเปาวลี
สวัสดีค่ะ
ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอ ต่อให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม พบกันใหม่นะคะทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ใน
ขอให้เธอได้โปรดเห็นใจ จงอย่าจาก
ครับ
รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง
ไปไหนขอให้เรารักกันชั่วนิรันดร์
7 HD กด 35 ชุมทางดาวท
ในรายการ
จะได้
สวัสดีคร
อง
เจอคัน
บ
ค่ะ
ดีๆได้เป็นฝั่งเป็นฝากันไปสักทีมี